สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่17มีนาคม2567เวลา 12:15 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจส่วนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม 2567 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสยามเสือต้อมเกาะล้านส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพึ่งดำบ้านแรมบ้าพิกัด100ปอนด์นะครับคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คืออสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมพิกัด120ปอนด์นะครับคู่ที่3ครับไปลองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเดชพานุสอพงษ์อมรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจอมทัพสอทเหี่ยวบางแสนพิกัด112ปอนด์ต่อ113ปอนด์นะครับและคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือก้องกุลาจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินภายแดงแปะสาย4พิกัด137ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม 2567 นะครับเวลา 12:15 น.โดยประมาณนะครับณเวทีจิตเมืองนนท์โยคะบ็อกซิ่งสเตเดียมแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง PPTV HD ช่อง 36 มาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวนะครับฝ่ายแดงคือเพชรสยามเสือต้อมเกาะล้านนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพึ่งดำบ้านแรมบ้าพิกัด100ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามนี้เป็นนักชกจากจังหวัดสระแก้ววัย 16 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชอแชมเปี้ยนนะครับที่จังหวัดสระแก้วนะครับมีคุณเกียงศักดิ์อนานูนะครับหัวหน้าคณะคอยดูแลเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับไล่แขนนะครับปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเคยเบียดเอาชนะคะแนนคู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งครับ 2 ฟอร์มนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามก็มีชนะณโมสสุพัทโทนะครับล่าสุดนะครับเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านพึ่งดำบ้านแลมบ้าที่เวทีจิตเมืองนนท์มานะครับก็ทางด้านวันนั้นทางด้านเพชรสยามนะครับมาเข้าเวรแทนนะครับการเตรียมตัวเป็นรองนะครับมาเข้าเวรแทนทางด้านเหล็กขึ้นรูปนะครับการเตรียมตัวเป็นรองแต่ว่าก็พลิกสถานการณ์เอาชนะคะแนนพึ่งดำมาได้นะครับแบบชูสวนราคานะครับเพราะว่าหมด5ยกนี่ ราคาบนล็อกน่าจะอยู่ที่พึ่งดำนะครับกรรมการก็ชูส่วนราคาเล็กๆนะครับ2ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ชนะรวดมาทั้ง2ฝ่ายนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพึ่งดำนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีนะครับวัย14 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่บ้านแหลมบ้านะครับที่พัทยาชลบุรีนะครับมีสมเด็จ M16 นะครับหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวานะครับบู๊เปิดเกมนะครับสาดแข้งต่อยหมัดนะครับคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับบู๊ดุดันนะครับขยันออกอาวุธนะครับแต่ว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินพึ่งดำนะครับชนะน็อกยกที่ 3 3B สจอุดร8ริ้วนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกเป็นคู่ที่6หลังถ่ายทอดสดนะครับหลังจากนั้นนะครับมาชนะน็อกยกที่3ครับปราบศึกแมนเทอร์แนนที่จังหวัดชลบุรีครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรสยามเสียต้อมเกาะล้านที่เวทีจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับก็ ชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1ฝ่ายนะครับคู่นี้พลิกสถิตินะครับเคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับ3กุมภาพันธ์ปี67นะครับเดือนที่ผ่านมานะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรสยามมาเข้าเวรแทนการเตรียมตัวเป็นรองนะครับแต่ว่าต้นๆใช้จังหวะฝีมือลักเลี่ยมความเป็นมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับต้นๆชิงทำแล้วก็ออกนำไปก่อนนะครับไปปลายนี่เป็นทางด้านพึ่งดำนะครับที่ตามมานะครับก็เกือบจะแซงอยู่แล้วนะครับแต่ว่ากรรมการไม่ให้ผ่านครับแต่ว่าหมดยกราคาบนล็อกอยู่ที่พึ่งดำเป็นต่อนะครับเป็นต่ออยู่นิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเป็นมวยบู๊เปิดเกมชวนทะเลาะขยันออกอาวุธนะครับราคาบนล็อกจึงดันให้พึ่งดำเป็นต่อตอนหมดยกที่5นะครับแต่ว่ากรรมการมองว่ายังไม่ให้ผ่านนะครับก็เป็นทางด้านเพชรสยามที่เบียดเอาชนะคะแนนทางด้านพึ่งดำบ้านแหลมบ้าไปแบบชูส่วนราคาบนล็อกเล็กๆนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตากันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ชกกันที่พิกัด100 ปอนด์นะครับสรีระส่วนสูงก็ใกล้เคียงกันนะครับฝ่ายแดงสูง160ฝ่ายน้ำเงินสูง159นะครับสถิติการชกมวยนะครับฝ่ายแดงชกมา40ฝ่ายน้ำเงินชก20นะครับฝ่ายแดงก็น่าจะชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง45น้ำเงิน46ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับน้ำเงินอาจจะดูหนักกว่านิดหน่อยนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันแทบจะทุกอย่างนะครับแต่ว่าสถิติของทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูดีกว่าเพราะว่าเคยเบียดเอาชนะคะแนนมานะครับแดงนี่เป็นประเภทจังหวะฝีมือนะครับแข้งซ้ายแรงนะครับดักเตะดักแทงต้นๆผมก็ยังเชื่อว่าน่าจะออกนำไปก่อนนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะแซงได้ก็ต้องลุ้นท้ายๆนะครับเพราะว่าเป็นประเภทเข่าในเหนียวหนึบนะครับแล้วก็เป็นประเภทขยันออกอาวุธแต่ว่าต้นๆเชื่อว่าทางด้านฝ่ายแดงเพชรสยามน่าจะออกนำไปก่อนเหมือนไฟที่ผ่านมานะครับแต่ผมดูว่าไฟที่ผ่านมาการเตรียมตัวของทางด้านฝ่ายแดงเพชรสยามเป็นรองนะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนรู้ตัวประมาณ2วันเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าไฟนี้การเตรียมตัวเต็มร้อยกว่าไฟที่ผ่านมาแน่นอนนะครับต้นๆนำไปก่อนไปปลายมีเก็บกันป้องกันอาวุธดูดี ดีๆนะครับมีโต้มีเถียงตลอดวันนี้ผมก็ยังเชื่อว่าน่าจะประคองเกมเอาชนะคะแนนทางด้านพึ่งดำบ้านแลมบ้าย้ำแค้นไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามเสือต้อมเกาะล้านครับมาถึงคู่ที่2นะครับทางด้านฝ่ายแดงคืออสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมนะครับหรือว่าวันของโอม MBK หรือว่าสอสง่าการช่างนะครับพิกัด120ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับอสูรน้อยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับวัย 24 ปีนะครับปัจจุบันก็เป็นทหารอยู่นะครับก็ไปฟิตซ้อมอยู่ที่กองทัพภาคที่ 3 ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมีลุงเพชรเพชรเจริญกิ่งไผ่กอศักดิ์ลำพูนนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับแล้วก็มีร้อยตำรวจเอกสิงหาปัญญาเมานะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทเปิดเกมบู๊เตะขาเจาะยางต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มยังมีสะดุดอยู่นะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของธนาฝ่ายแดงก็มีแพ้คะแนนบิลดินแสงมรกตนะครับในศึกก้าวมวยดีวิถีไทยหลังจากนั้นนะครับแพ้นอกยกที่4บาซิลบูสุราชนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนตะวันฉายวีเคเขาใหญ่นะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้แพ้รวดเลยนะครับอย่างแจ้งเกิดไม่ได้นะครับฝ่ายนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะมาแจ้งเกิดเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองให้ได้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโชคชัยชาญเป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์วัย15 ปีนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่แจ็คกี้ยิมที่จังหวัดสกลนครนะครับมีอาจารย์แจ็คกี้นะครับแจ็คกี้เล็กแจ็คกี้นะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยรุนแรงนะครับขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งนะครับอาวุธหลากหลายแล้วก็ดูรุนแรงนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีชนะคะแนนเทพมังกรนะครับพักยกทีเฮที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่3เพชรวานอน JSP ที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่3ศรีนรงค์กกัมปนาทนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับวันนั้นศรีนรงค์มาเข้าเวรแทนการเตรียมตัวเป็นรองด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านิดเดียวนะครับชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟนะครับสรีระส่วนสูงก็ใกล้เคียงกันนะครับฝ่ายแดงสูง165ฝ่ายน้ำเงินสูง167นะครับใกล้เคียงกันนะครับชกมาก็ฝ่ายแดงชก40ฝ่ายน้ำเงินชก50นะครับน้ำหนักปล่อยๆดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูหนักกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงประมาณ60กิโลนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน57ถึง58กิโลนะครับก็ดูว่าน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูหนักกว่านะครับและที่สำคัญนะครับดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยของทางด้านฝ่ายแดงก็น่าจะมาก่อนด้วยนะครับเพราะว่าช่วงหลังก็ถึงแม้ว่าฟอร์มจะเป็นรองนะครับแต่ว่าผ่านปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับมีทั้งบิลดินแสงมรกตนะครับตะวันฉายบาซิลบูสุราชนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ดีก็ถือว่าผ่านปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับก็ดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยของทางด้านฝ่ายแดงดูมาก่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญน้ำหนักปล่อยๆดูหนักกว่าด้วยนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมนะครับรุ่นน้องไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับคู่ที่2ครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์ครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับแล้วก็เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท115 ปอนด์เวทีจิตเมืองนนท์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเดชภานุสพงษ์อมรนะครับหรือว่าจ่ายุทธกองสืบส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจอมทัพสทเหี่ยวบางแสนหรือว่าพุ่มพันธ์ม่วงหรือว่าปอพงษ์พัฒน์นะครับแต่ว่าจะกำหนดชกกันในพิกัด112ปอนด์ต่อ113ปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อย112ส่วนฝ่ายน้ำเงินต่อย113ปอนด์นะครับฝ่ายแดงจะต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน1ปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับแต่ว่าเป็นการชิงแชมป์ซูเปอร์ฟลายเวท115ปอนด์เวทีจิตเมืองนนท์นะครับฝ่ายแดงนะครับเดชภานุนี่เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีวัย 18 ปีนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่สพงษ์อมรนะครับที่จังหวัดสงขลานะครับมีเสี่ยบอลผักสดนะครับพงษ์อมรพิกุลชัยพัฒน์เป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับปั้มตีแข็งแกร่งขวางหน้าเสียบแรงนะครับศอกคมเก๋ากระดูกดีและที่สำคัญเคยเบียดเอาชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งนะครับวันนี้จึงต้องแบกน้ำหนัก1ปอนด์นะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับมีชนะคะแนนจอมทัพสทเหี่ยวบางแสนที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนโตโยต้าอีเกิลมวยไทยที่จิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับล่าสุดโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์นะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี่ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับฟอร์มสดเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจอมทัพสทเหี่ยวบางแสนเป็นนักชกจากจังหวัดอยุธยานะครับวัย 16 ปี ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่โชควิทยานะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับมีอาจารย์คิวโชควิทยาดูแลนะครับแล้วก็มีสตเหี่ยวบางแสนนะครับภาสกรหอมหวนให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมไล่แขนนะครับเปิดเกมขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับกระแลกาสวนเป็นมวยประเภทเปิดเกมบู๊ชวนทะเลาะนะครับ ขยันออกอาวุธด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับมีแพ้คะแนนเด็ดพานุสพงษ์อมรที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนศรีถนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์ล่าสุดนี่เสมอกับเพชรนินมังกรนะครับกับตันเคนบ็อกซิ่งยิมนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับวันนั้นจอมทัพ มาเข้าเวรแทนทางด้านเดชภานุด้วยนะครับการเตรียมตัวเป็นรองนะครับแต่ก็ถือว่าใช้ลูกบู๊ลูกบดลูกเบียดลูกขยันครับตามตีเสมอทางด้านเพชรนินมังกรมาได้นะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็3รสชาตินะครับแพ้1ชนะ1แล้วก็เสมอ1ไฟนะครับคู่นี้พลิกสถิตินี่เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับ3ธันวาคมปี66นะครับปลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเดชภานุที่เบียดเอาชนะคะแนนมาได้1ครั้งนะครับในไฟล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมานะครับวันนี้เป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ว่ามีการได้เปรียบน้ำหนัก1ปอนด์นะครับเพราะว่าเคยแพ้มานะครับและที่สำคัญเป็นการชิงแชมป์มีเข็มขัดนะครับรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท115 ปอนด์เวทีจิตเมืองนนท์เป็นเดิมพันด้วยนะครับสรีระส่วนสูงนะครับทางด้านฝ่ายแดง180ฝ่ายน้ำเงิน175ฝ่ายแดงจะดูเหลื่อมๆลอยๆกว่านิดๆนะครับสถิติการชกมวยนะครับฝ่ายแดงชก60ฝ่ายน้ำเงินชก40ฝ่ายแดงจะชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็ประมาณ54กิโลนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ 54-55 กิโลถือว่าใกล้เคียงกันครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับแต่ว่าชื่อมวยของทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูมาก่อนนะครับและที่สำคัญสถิติดูดีกว่าด้วยเพราะว่าเคยเบียดเอาชนะคะแนนมาแล้ว1ครั้งนะครับแต่วันนี้ต้องแบกน้ำหนัก1ปอนด์นะครับแต่ผมก็ดูว่าต่อน้ำหนักแต่ไม่ได้ต่อรูปร่างนะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดชพานุส.พงษ์อมรนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างจอมทัพส.ทเหี่ยวบางแสนไปได้แบบสนุกอีก1ครั้งนะครับพร้อมกับคว้าเข็มขัดรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท115 ปอนด์ไปที่จิตรเมืองนนท์มาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่ที่3ครับรองคู่เอกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดชพานุส.พงษ์อมรครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือก้องกุลาจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าสจจอยปาจีนนะครับหรือว่าเจี๊ยบรามอินทราส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไผ่แดงแปะสาย4นะครับหรือว่าเกียรติทรงฤทธิ์นะครับชื่อเก่าก็มังกรเพชรสกสุไหงยิมนะครับพิกัด137ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับก้องกุลานี่เป็นนายชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดวัย18 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับมีคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับแล้วก็ซอยเอสุนทีโลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับสัดแข้งต่อยหมัดรุนแรงครับปั้มตีแข็งแกร่งบูดุดันหน้าเสือดีฟอร์มสดด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงก็ชนะคะแนนเพชรศักดาอกิจเกษมที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่บ้านเกิดครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนประตักเอกเทพภาคินนะครับในศึกจ้าวมวยดีวิถีไทยนะครับล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนชาติชนินสจโต้งปาจีนที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับ5ไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับฟอร์มสดร่างกายดีมากๆนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไผ่แดงนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดนครปฐมวัย 23 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับมีเซเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเกียรติพิรุณแทนทรัพย์เป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีเสียแปะสาย4นะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทอาวุธครบเครื่องตีนหน้าแรงนะครับสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับอาวุธหนักแรงนะครับวงในไล่แขนนะครับของตีแข็งแกร่งบูดุดันหมัดศอกรุนแรงนะครับกระดูกดีนะครับเป็นดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินชื่อมวยกระดูกมวยน่าจะมาก่อนครับแต่ว่าฟอร์มอาจจะดูเป็นรองครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีแพ้นอกยกที่2นะครับเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับในศึกวันลุมพินีหลังจากนั้นนะครับมีพลิกชนะทางด้านเพชรเชียงยืนจิตเมืองนนท์นะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับหมด4ยกดีราคาบนล็อกเป็นรองเพชรเชียงยืนนะครับไม่ต่ำกว่า50ช่วงตัวนะครับแต่ว่ายก5มาได้ต่อยหมัดได้อาการนะครับแล้วก็พลิกชนะคะแนนทางด้านเพชรเชียงยืนจิตเมืองนนท์นะครับคว้าอัดฉีดหลายกำปั้นเลยนะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับ3ฟอร์มล่าสุดก็แพ้2ไฟชนะ1ไฟนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับ5ไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสรีระส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูง 173 ฝ่ายน้ำเงินสูง 170 นะครับฝ่ายแดงจะดูสูงดูลอยกว่านิดๆนะครับดูเหลื่อมนิดๆนะครับแล้วก็สถิติการชกมวยนะครับทางด้านฝ่ายแดงชก 70 ฝ่ายน้ำเงินชกมาเป็น100นะครับฝ่ายน้ำเงินจะชกมาเยอะกว่าน้ำหนักปล่อยๆนี่ 66 กิโลกรัมเท่ากันครับใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่าดูว่าร่างกายดูดีกว่านะครับและที่สำคัญเป็นมวยอยู่ในสายทีมงานคนจัดนะครับบรรยากาศดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างไผ่แดงแปะสายซี่นะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องกุลาจิตเมืองนนท์ครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามเสียต้อมเกาะล้านนะครับเคยเอาชนะมาแล้ว1ครั้งนะครับไฟนั้นการเตรียมตัวเป็นรองด้วยนะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนไฟนี้การเตรียมตัวดีกว่าไฟที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามเสียต้อมเกาะล้านน่าจะย้ำแค้นไปได้แบบสนุกอีก1ครั้งนะครับคู่ที่2ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์นะครับฟอร์มดูเป็นรองนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูมาก่อนครับผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับช่วงหลังๆครับและที่สำคัญน้ำหนักปล่อยๆก็ดูหนักกว่าด้วยคู่ที่2ชอบไปที่ฝ่ายแดงอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์คู่ที่3นะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดชพานุสพงษ์อมรนะครับน้ำหนักปล่อยๆใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าเคยเอาชนะคะแนนมาแล้ว1ครั้งนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปได้แบบสนุกอีก1ครั้งนะครับคู่ที่3ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดชพานุสพงษ์อมรคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องกุลาจิตเมืองนนท์ครับฟอร์มสดเหลือหลาย5ไฟหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับร่างกายดูดีกว่านะครับและที่สำคัญบรรยากาศดูดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นมวยสายคนจัดนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องกุลาจิตเมืองนนท์ครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ